รกไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ดีแล้วแก้เป็นชั่ว เออหลวงพ่อขอรับ กระผม ฝันไปว่า ลูกศิษย์ของหลวงพ่อซึ่งจะพาคนไปนิพพานเป็นชุดๆแต่ปรากฏว่าพอมาถึงกระผมเขาบอกว่าให้รอไว้ก่อน เอาไว้งวดหน้าเองค่อยไป อยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่ากระผมขาดตกบกพร่องคุณธรรมอะไรจึงไปไม่ได้ในชุดนั้นขอรับ
ยังไม่ได้ดาว
อ๋อ
ต้องดาวก่อน ฝันเลย
ครับ ครับครับครับ
เลิกหากินในฝันเอาจริงเอาจังดีกว่า
ครับครับครับ
ไม่เป็นเรื่อง
ไปเป็นเรื่องนะ
เอาต่อไปเอาที่ไม่ฝันฝันเก็บไว้
ครับ อ่าขวานเก็บขึ้นมาโอ้โหมันมาเป็นตับเลย หลวงพ่อเจ้าคะ เพราะความเป็นห่วง